สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่กันค่ะ
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระแท้เก่าเดิมนะคะ มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด ยี่สิบ รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะคุณท่านให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างเลยนะท่านอย่างเช่นวันนี้นะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจหมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่นะคะ เป็นพระงานสายประกวดค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับท่านได้รับชมค่ะ รายการที่สองวันนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาน้องท่าน เป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ เหรียญปีหนึ่งสองเนื้อกระไหลทองค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะท่านพิมพ์ปกโพวันนี้นะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขหกค่ะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขหกได้เลยนะคะ รายการนี้ของท่านก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลังหนังสือนะคะ มาพร้อมของท่าน อ่าแล้วก็มาพร้อมด้วยเป็นเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดน้องท่านอยู่ในเลี่ยมคู่แบบนี้เลยน้องท่านเลี่ยมเก่าๆงามๆเลยนะคะ หลวงพ่อทวดหลังหนังสือค่ะ ท่านก็จะได้รับองค์นี้ไปเลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขหกได้เลยค่ะ หรือท่านใดนะคะ สนใจหมายเลขเก้าของท่านเป็นหลวงปู่สุขนะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุขสิบดอกค่ะวันนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันท่านใดสาเครื่องรางวัตถุมงคลไม่พลาดค่ะ หรือเป็นหมายเลขที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะท่านสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ วันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะท่าน วันนี้นะคะหมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยรายการนี้เลยนะคะท่านเป็นสร้อยนะคะ นี่ค่ะเส้นยาวมากๆเลยนะท่าน สร้อยนี้นะคะ เส้นยาวค่ะท่านสามารถสวมได้เลยนะคะ รายการนี้นะท่านมาพร้อมเลยนะคะ มาพร้อมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้ค่ะ ได้มาอย่างไรวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาในสภาพเดิมๆองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่าน หนูไม่ถอดองค์พระเลยนะคะท่าน ท่านใดได้ไปนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมสร้อยเลยนะคะสร้อยแล้วก็ห้อยด้วยน้องท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะเลี่ยมกรอบน้องท่าน ให้ดูที่สร้อยคอกันก่อนน้องท่านเป็นตะกรุดนะคะ นี่ค่ะ ตะกรุดนะคะท่าน งามมากๆเลยนะคะเป็นตะกรุดนะคะสร้อยเส้นนี้เป็นตะกรุดค่ะนี่ค่ะลูกประคำนะคะท่านเส้นยาวมากๆเลยนะคะมีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยค่ะท่านเส้นยาวมากๆค่ะหนูอาจจะลงกล้องได้ไม่หมดนะคะ นี่ค่ะเส้นนี้หากท่านได้รับนะคะวันนี้นะคะท่านปล่อยแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะท่านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านจะได้รับสร้อยเส้นนี้พร้อมองค์พระเลยนะคะมาดูองค์พระกันชัดๆอีกทีของท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะมวลสารเดิมๆของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านดูนะคะอกท่านเต็มนะคะเศียรทะลุซุ้มค่ะ ฐานท่านเต็มเลยนะคะมืออาจจะสั่นไปนิดนึงนะท่านนี่ค่ะแม่ค้าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ มือชนกล้องด้วยนะคะขออภัยด้วยนะคะท่าน นะคะมารับชมกันต่อเลยนะคะด้านหลังของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะมวลสารเดิมๆเลยนะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะท่านวันนี้นะคะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมสร้อยเส้นนี้นะคะเปิดราคาแบ่งปันนะคะ ให้ลูกค้าช่องปัญญาได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะองค์นี้พร้อมสร้อยเลยนะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะท่านใดสนใจหมายเลขหนึ่งแล้วท่านนี้ค่ะเส้นยาวมากๆเลยนะคะรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะท่าน พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรกนะคะหนูจะดูตามเวลาได้รับองค์นี้ไปเลยนะคะหมายเลขหนึ่งค่ะ มากันต่อเลยนะคะท่านที่รายการที่สองวันนี้ค่ะ นี่ค่ะท่านใดนะคะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะคะไม่พลาดเหรียญนี้ของท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันเลยนะคะท่าน เป็นเหรียญปีหนึ่งสองด้วยนะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองค่ะให้ดูใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้กันก่อนนะท่านเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะจังหวัดนครราชสีมาประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะในในงานที่ ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะท่านนี่ค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้เลยนะคะเป็นกรอบบานใหญ่เลยนะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนของท่านวันนี้นะคะ นี่ค่ะงามมากๆเลยนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาท่านสังเกตเห็นตรงนี้ไหมคะตรงรูปภาพตรงนี้นะคะท่านนี่ค่ะมีรอยจานนะคะท่านเดี๋ยวเราดูรูปภาพกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปรับชมเหรียญจริงกันนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะหน้าเหรียญนะคะท่านท่านดูนะคะหน้าเหรียญลายเส้นคมลึกเลยนะท่านดวงตาท่านชัดนะคะเห็นเป็นทรงหยดน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะรอยจานท่านงามๆเลยนะคะรายการที่สองวันนี้ท่านได้รับเหรียญพ่อคูณรายการนี้นะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะปล่อยแบ่งปันเลยนะท่านที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมจัดส่งให้เลยนะท่าน นี่ค่ะใบประกาศใบใหญ่เลยนะคะมารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน พี่ๆท่านใดรอชมหมายเลขไหนอยู่นะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะวันนี้ไม่ควรปล่อยผ่านนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เหรียญงามนะคะพี่ๆ เห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะหลวงพ่อคูณค่ะปริสุทธโธนะคะเหรียญปีหนึ่งสองหน้าตาเหรียญท่านคมนะคะ รอยจานมาเต็มค่ะพี่ๆรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เหรียญนี้งามมากๆเลยนะคะแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะให้ชมด้านหลังกันนะคะ นะคะเป็นเหรียญปีหนึ่งสองค่ะท่านดูนะคะด้านหลังค่ะจะเห็นรอยจานเต็มรอบวงเลยนะคะ รอยจานของท่านเป็นจานมือนะคะงามๆค่ะปีหนึ่งสองนะคะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังนะคะท่านใดศิษย์สายตรงนะคะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณค่ะท่านรับเหรียญนี้ไปพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะท่านดูค่ะลายเส้นขอบตัดนะคะลายเส้นขอบตัดคมๆเลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหล่ทองนะคะท่านใดรับวันนี้นะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะมากันต่อเลยนะคะพี่ๆวันนี้ไม่รอช้านะคะ รายการที่สามวันนี้ค่ะขออนุญาตนำใบประกาศขึ้นให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ หมายเลขสามวันนี้เลยนะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพวัดระฆังโฆสิตารามจังหวัดกรุงเทพค่ะประเภทเป็นเนื้อผงยอดนิยมนะคะในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบงามๆกรอบบานใหญ่ให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูรูปภาพขยายใหญ่กันก่อนนะคะองค์นี้ค่ะสวยสมกับได้รับรางวัลติดโบแดงมานะคะใบโพนะคะคุณท่านข้างละเก้าใบนะคะองค์งามค่ะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ รายการนี้ท่านได้รับนะคะท่านปล่อยแบ่งปันเท่ากันเลยที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่งค่ะท่านนี่ค่ะด้านหลังนะคะกรอบทุกบานจะเหมือนกันค่ะมีขาตั้งนะคะท่านสามารถตั้งโชว์ได้เลยหรือหรือคุณท่านจะแขวนได้เลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะรายการนี้แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะท่าน นะคะขออนุญาตเปิดรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะท่านองค์นี้นะคะพิมพ์ปกโพค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะปกโพข้างละเก้าใบนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ฐานท่านเต็มนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะคุณท่านรายการนี้นะคะ มาดูเนื้อองค์พระกันชัดๆค่ะมวลสารเดิมๆเลยนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ นี่ค่ะเศียรท่านแหลมนะคะ ฐานท่านเต็มนะคะคุณท่าน ท่านใดเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธานะคะคุณท่านไม่พลาดนะคะหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะพิมพ์ปกโพวันนี้ค่ะ รายการที่สามวันนี้ท่านได้รับรายการนี้นะคะแจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะแบ่งปันกันไปนะคะวันนี้ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศค่ะในราคาแบ่งปันเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อมาเลยน้องท่านมากันที่รายการที่สามวันนี้ค่ะ หมายเลขสามนะคะขออนุญาตนะคะ รายการนี้นะคุณท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะเป็นเหรียญยอดนิยมในในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะวันนี้มีพระงานสายประกวดมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อกระไหลทองค่ะ นี่ค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะมาพร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะท่าน เหรียญงามนะคะหน้าเหรียญท่านชัดนะคะทั้งหูนะท่านลายเส้นนะคะ ดวงตาจมูกนะท่าน สวยมากๆค่ะนี่ค่ะได้รับรางวัลนะคะติดโบแดงค่ะท่านใดรับรายการนี้นะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขสามได้เลยค่ะปล่อยแบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพัน บาทเท่ากันค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มาดูเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะท่านไม่พลาดนะคะวันนี้ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินพร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะเนื้อกระไหลทองค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะพระงานสายประกวดมีเป็นร้อยเป็นพันรายการเลยนะท่านรายการนี้นะคะได้รับรางวัลมาค่ะเหรียญสวยเหรียญงามนะท่านดูมุมไหนก็สวยนะคะนำไปเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอบูชากันได้เลยนะคะหรือท่านใดต้องการเก็บนะท่านเก็บพร้อมใบประกาศเลยนะคะ นี่ค่ะรับรองสวยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะพี่ๆรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ นะคะสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะท่านใดจะมีบุญบารมีได้ครอบครององค์นี้นะคะหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งจัดส่งฟรีให้ฟรีเลยนะคะขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขห้าวันนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะพี่ๆจะได้รับนะคะเหรียญพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้ค่ะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะองค์พระค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะท่านใดรับรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สี่นะคะเหรียญงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะให้ชมกันชัดๆนะคะองค์เนื้อผ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนี่ค่ะสังเกตนะคะเห็นรอยจานกันไหมคะรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ รอยจานชัดๆค่ะตัวหนังสือคมเลยนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะเนื้อทองเหลืองค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะเป็นปีศูนย์สี่ด้านหลังยันเต็มเลยนะคะ เหรียญงามค่ะพลาดไม่ได้นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่านใดศรัทธาเหรียญพ่อกวยนะคะองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะหมายเลขห้าปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะหมายเลขห้านะคะท่านใดรอรายการไหนอยู่นะคะรอสักครู่นะคะท่านเดี๋ยวหนูไล่ไปให้ครบทุกรายการแน่นอนค่ะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขหกวันนี้ค่ะ รายการที่หกวันนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะเป็นเนื้อเปียกทองค่ะเนี่ยค่ะท่านจะดูท่านดูนะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเลี่ยมตรงนี้นะคะก็จะห้อยมาด้วยเป็นเม็ดแตงของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะเนื้อเปียกทองเช่นกันนะคะเลี่ยมสามหัวห่วงเลยนะคะท่านบูชาหนึ่งได้ถึงสององค์นะคะนี่ค่ะตรงหูห่วงตรงนี้ท่านสังเกตดูนะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกนะคะเลี่ยมเก่าจัดเลยนะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะหลวงปู่ทวดนะคะลายเส้นคมๆเลยนะคะท่านองค์งามมากๆค่ะมาพร้อมนะคะท่านจะได้รับไปด้วยนะคะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ เม็ดแตงงามๆเลยนะคะรายการนี้ท่านได้รับนะคะได้รับไปคู่เลยนะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่เพียงที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยน้องท่านมาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ จะเป็นรังหนังสือนะคะหลวงพ่อทวดหลังหนังสือค่ะวัดช้างให้ค่ะ เลี่ยมกรอบเก่างามเลยนะท่าน นี่ค่ะห้อยมาด้วยนะคะเป็นเม็ดแตงค่ะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านใดรับรายการนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแจ้งปิดขอปิดหมายเลขหกค่ะแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขเจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดวันนี้น้องท่านเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ ท่านดูนะคะมวลสารเดิมๆค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะคะอาจจะลงกล้องได้ไม่ชัดน้องท่านเพราะว่าเลี่ยมเก่ามากๆเลยนะคะวันนี้นะคะท่านใดไวได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ตรงหูห่วงตรงนี้ก็จะมีสายสิญจน์น้องท่านหรือเป็นผ้ายันนะคะผูกด้วยนะคะสองฝั่งเลยนะคะมาพร้อมด้วยเป็นเหรียญจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาพร้อมด้วยนะคะเหรียญจอบใหญ่นะคะของหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ งามมากๆเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะบูชาหนึ่งได้ถึงสององค์ค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะปีสองห้าหนึ่งห้าค่ะ จัดว่างามมากๆเลยน้องท่านท่านใดรับรายการนี้ปล่อยเลยนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บสะสมพระบ้านพระเก่าเก็บกันนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะรายการนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขแปดค่ะท่าน รายการที่แปดรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะท่านมาพร้อมนะคะเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะท่านมวลสารเดิมๆนะคะเป็นเนื้อผงคุกรักนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพร้อมหูห่วงเลยนะท่าน และเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะท่านมีเพียงแค่หนึ่งเส้นท่านเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะปล่อยให้เลยที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะหมายเลขแปดของท่าน มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขเก้าวันนี้ค่ะ ขออนุญาตน้องท่านรายการที่เก้าวันนี้นะคะขอปล่อยเลยน้องท่านเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขนะคะของหลวงปู่สุขมีทั้งหมดแปดดอกของท่านและอีกสองดอกนะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นี่ค่ะ สิบดอกเลยน้องท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันชัดๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะ งามมากๆเลยนะคะท่านสังเกตนะคะแต่ละแต่ละดอกนะท่านจะต่อโค้ดนะคะมีคำว่าโค้ดหลวงปู่สุขค่ะ ด้านบนด้านล่างนะคะแล้วก็สังเกตนะคะตรงกลางค่ะก็จะมีรอยจานนะคะท่านของหลวงปู่สุขนะคะย้ำอีกทีนะคะท่านของหลวงปู่สุขมีแปดดอกนะคะและอีกสองดอกตรงนี้นะคะท่านเป็นโคจสีนะคะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะวันนี้ท่านได้รับนะคะขออนุญาตปล่อยให้เลยนะคะสิบดอกรายการนี้ค่ะ ปล่อยให้สิบดอกเลยนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านท่านจะได้รับทั้งหมดสิบดอกด้วยกันค่ะให้ดูนะคะท่านจะเห็นนะคะต่อโค้ดหลวงปู่สุขค่ะและตรงกลางนะคะมีรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะ ต่อโค้ดปู่สุขทุกดอกเลยนะท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะและอีกสองดอกสุดท้ายค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะท่าน สิบดอกรายการนี้ท่านใดรับนะคะท่านแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะสิบดอกของหลวงปู่สุขค่ะปล่อยเลยนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้รับทั้งหมดเลยนะคะสิบดอกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะนำออกมานะคะพี่ๆนี่ค่ะ ให้ชมกันชัดๆอีกทีนะคะต่อโค้ดหลวงปู่สุขนะคะแล้วก็มีรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ นี่ค่ะ หัวตะกรุดนะคะ งามมากๆเลยนะคะ หลวงปู่สุขค่ะ แล้วก็ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมมีสองดอกด้วยกันนะคะ นี่ค่ะโคจสีนะคะท่านเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะ แล้วก็มีรอยจานนะคะพี่ๆสังเกตนะคะ ตรงนี้มีรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะ ท่านได้รับหมายเลขเก้าท่านจะได้รับทั้งหมดสิบดอกด้วยกันนะคะ ต่อโค้ดหลวงพ่อทุกดอกเลยนะคะ แบ่งปันให้ค่ะที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะท่าน ต่อมาค่ะท่านเป็นหมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบวันนี้ค่ะ เป็นพระกิ่งนะท่าน พระกิ่งปาวเรศนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆ เป็น เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งปาวเรศอยู่ในเลี่ยมกรอบของท่าน เป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ เลี่ยมให้กับท่านหนาๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีคราบนะของท่าน คราบสนิมเขียวนะคะ เนื้อเก่างามๆของท่านตรงหัวตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ หากท่านใดศรัทธาสนใจพระกิ่งนะคะ เงาท่านเวลาเขย่านะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีปลาหลอดอยู่ด้านในพระกิ่งด้วยนะคะ ท่านใดรับรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะคุณท่านองค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จโตนะคะคุณท่านวัดบางกระทิงนะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ เป็นองค์โตนะคะคุณท่านวัดบางกระทิงนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่านไม่มีหักซ่อมนะคะ เนื้อดินเก่าจัดเลยนะคะ นี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยม กันน้ำให้กับพี่ๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มวลสารเดิมๆค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระเปิมลำพูนค่ะท่าน ขออนุญาตสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเปิมลำพูนเนื้อดินเผานะคะท่าน เนี่ยค่ะ กรุ กรุวัดลำพูนนะคะท่าน พระโซนภาคเหนือเป็นพระเปิมนะคะ องค์ใหญ่นะคะท่านใบโพงามๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ รายการนี้พระเปิมขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขสิบสามรายการนี้ค่ะ เป็นพระคำหมากคำข้าวนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำของท่านอยู่ในชุดเลี่ยมชานหมากเลยนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นชานหมากแห้งนะคะพี่ คำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะด้านบนตรงห่วงค่ะก็จะผูกผ้ายันนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะบ้านนี้นะคะท่านเขาเก็บสะสมกันมาอย่างยาวนานนะคะวันนี้ท่านได้เข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะนี่ค่ะเป็นพระคำหมากคำข้าววัดท่าซุงนะคะ จังอของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะด้านในก็เป็นเลี่ยมชุดชานหมากนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาท่านยังชัดนะคะองค์พระค่ะ ท่านใดรับรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะพระคำหมากคำข้าวรายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสี่รายการนี้ค่ะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงแดงนะคะท่าน องค์นี้นะคะเลี่ยมค่ะท่านดูนะคะด้านข้างเลี่ยมหนาๆกรอบหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะท่านสังเกตจากยันด้านหลังนะคะยันด้านหลังเป็นของหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆนี่ค่ะสมเด็จของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะคะหากันยากน้องท่านมีน้อยมากๆเลยนะคะ ท่านใดชอบนะคะท่านฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะเสียนค่ะท่านดูเสียนทะลุซุ้มเลยนะคะงามๆค่ะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยค่ะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะท่านดูค่ะเส้นนะคะเส้นสายฝนนะคะเส้นคมๆของท่านวิ่งเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ เลี่ยมหนาๆให้กับท่านเช่นกันนะท่านไม่ต้องกลัวว่าองค์พระจะเสียหายหรือชำรุดนะคะไม่มีทางแน่นอนของท่านเลี่ยมกันน้ำนะคะเก็บผิวเนื้อองค์พระให้กับท่านค่ะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยรายการนี้ท่านได้รับนะคะแบ่งปันให้เลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมวลสารเดิมๆเลยค่ะหากท่านดูแล้วชอบดูแล้วศรัทธานะคะท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่านอย่างไรโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะถ้าคุณท่านนะคะสนใจหลายองค์มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนของท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะต่อมาค่ะมากันที่หมายเลขสิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งของท่านเป็นองค์หล่อทองเหลืองนะคะ พระกิ่งฐานดอกบัวสองชั้นนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นทองเหลืองนะคะหน้าตาพระกิ่งท่านชัดนะคะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะพร้อมขอบเลี่ยมค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะเป็นพระกิ่งท่านได้รับรายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านบนจะมีซุ้มพญานาคนะคะพี่ๆทั้งหมดเจ็ดเศียรนะคะเป็นองค์หล่อโบราณทองเหลืองเช่นกันค่ะด้านบนมีพญานาคเจ็ดเศียรนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ปกโพหรือเปล่านะคะพี่ๆนี่ค่ะเป็นหลวงของหลวงพ่อเงินนะคะ องค์งามมากๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆพญานาคเจ็ดเศียรนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นพิมพ์ปกโพนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ให้ท่านดูด้านหลังนะคะ อักขระตัวหนังสือยังชัดนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานค่ะ เก็บได้เก็บนะท่าน นะคะช่วงนี้นะคะ หนูเคยไปกราบไหว้ท่านด้วยนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาอยากเก็บหลวงพ่อท่านนะคะองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเบี้ยแก้นะคะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ตรงใต้ฐานของท่านก็มีคราบทองนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ เบี้ยแก้ลูกใหญ่ลูกเต็มเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมค่ะ ท่านดูนะคะงามมากๆเลยนะคะ รอยจาน ยันรอบเลยนะท่าน นะคะเบี้ยแก้ลูกใหญ่ท่านได้รับรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ขอปิดท้ายด้วยรายการนี้นะคะ เป็นพระร่วงอุ้มบาทของท่าน เป็นกรุสุโขทัยกรุเดิมๆเลยนะคะ เนื้อสำริดเงินเป็นพระร่วงอุ้มบาทค่ะ เลี่ยมกันน้ำให้กับคุณท่านเลยนะคะ เนื้อสำริดเงินค่ะ พระร่วงรางปืนนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นพิมพ์อุ้มบาทนะคะ ท่านดูนะคะ ซุ้มงามๆค่ะ หน้าตาลายเส้นคมๆเลยนะคะ เนื้อเก่ามากๆของท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ อยากเช่าบูชาอยากเก็บศึกษานะคะ รายการนี้ปลอดแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากท่านรับชมแล้วชื่นชอบศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบถึงหน้าบ้านเลยนะท่าน ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆมาแบ่งปันให้กับคุณท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ